สวัสดีค่ะ สวัสดี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พากันมาเที่ยว วันนี้พากันมาเที่ยววังทะลุพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำพาแม่แม่ เอฟ ซี มาเล่นน้ำพูน นั่นคือศาลเจ้าพ่อวังทะลุแล้วก็ศาลประกำนะคะ ที่วังทะลุ เวลาแห่นาคนะคะ เวลาแห่นาคพูนในบ้านบ้าน หมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านช้าง เวลาแห่นาคบุญประเพณีบุญเดือนหกเพิ่นกสิมาวังทะลุนี่แหละค่ะ เพิ่นก็มาเซ็นประกำเซ็นเจ้าพ่อวังทะลุเฮาทุกปีนะคะ ทุกปีถ้ามีงานบวชเพิ่นสิลงมามีล่ะ ชาวช้างทุกคนเคารพนับถือนะคะพูนเพิ่นพากันมวนกันอยู่ผุนแม่ใหญ่ไพ่มาอยู่ผีเซยพามาดูบรรยากาศดูบรรยากาศ สภาพหลังจากที่น้ำท่วม หลังจากน้ำท่วม เออแม่ใหญ่ไพ่มายืนชมวิวอยู่คนเดียว เอ้าพี่แต้วไปทางไหนเหรอพูดอยู่ย่างย่างเลนโลดค่ะย่างเลนโลดบรรยากาศลมบ่อยๆเย็นดีอันพักกันเอาบกฮุงมาตำน้ำนะคะเอาบกฮุงมาตำน้ำเอาบกฮุงมาตำด้วยนี่ก็คืออันซีมูลบรรจบกันนะคะซีมูลบรรจบกันฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้จะเป็นซีฝั่งทางนี้จะเป็นแม่น้ำชีฝั่งทางนู้นนี่ที่มาบรรจบกันอยู่ตรงกลางนี่นะคะตรงหมองปลายูค่าโขงปลายูค่าเขานี่แหละแล้วก็เลียบฝั่งยูคาไปทางนั้นก็จะเป็นน้ำมูลไปทางสตึกนะคะ ไปทางสตึกอำเภอสตึกเข้าลงไปทางพูนก็เป็นมูลหรือเป็นซี่หรือมูลกับซี่มันจบกันแล้วมันเป็นมูลหรือเป็นซี่อันนี้ก็ศาลาไว้ให้นักท่องเที่ยวเพิ่นแวะมานะคะ แวะมา แล้วก็มีงานมาจัดจัดงานอยู่นี่นะคะ ภาพนะคะ สภาพตอนหลังน้ำท่วม น้ำท่วม น้ำท่วม เอฟ ซี เพิ่นมายืนเบิ่งงุ่มหอยบ่อันพี่แต๋วงุ่มหอยบ่ <laughs> งุ่มหมองไหนงูในน้ำแล้ว <laughs> เป็นแต่มีหอยงุ่มบ่หอยจูบแหม แหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ สภาพหลังน้ำท่วม <laughs> สภาพหลังน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย น้ำบกก็บ่เป็นตามีน้ำ เวลาน้ำมากก็บ่เป็นตาบก หาหยัง เอฟ ซี หาหยังเนาะ เพิ่นเพิ่นหาหยัง เพิ่นก้มหาหยัง เห็นหยังเห็นหยัง บ่มีหอยบ่ เขาสิย้ายหม่องว่าซั่น พูดไปเล่นตัวเฟี้ยงหม่องนี้อันมันมีแต่หินเล่นบ่ได้ว่าซั่น
ต้องคุยอันนี้นะ
หัวขี้กระเดียน
เออถือที่เดียน มันคือมาอยู่ริมน้ำใช่หรอเพราะว่าบ่มักน้ำ
<laughs> ขี้กระเดียนมันก็อยู่น้ำน้ำนี่ล่ะมันจังมุดได้ โอ้ภาพบรรยากาศ หลังน้ำท่วมโอ้ยเนาะ เราจะย้ายม่องแล้ว
เป็นมองอันที่เขาไปเล่นนั่นแหมเนี่ยก็หลังหลัง
นั่งไหน
อัน
โอ้พัดสร้างมา สร้างเพิ่นปิวมาหอดพี่
เคยไปเล่นนั่นแหมมันมองที่มีเสียงอันน้าหน่อยนะ
เพียงนาน้อย
หลังหลังยังก็
โอ้พูนหลังอยู่พูนน่ะน้ำมันลงไหนไป
อ๋อขึ้นที่กัน
โอ้มันกระถ่วมมาหมดน้ำซี่สายนี่ สายนี่ สายนี่ล่ะ ถ้าปลูกดอกไม้เนาะ ปลูกดอกไม้ข้างๆนี่ ของสีงาม
ไอ้ที่มาหดเป็น
จังบ้านนั่นล่ะ
มันมีคนดูแลมันก็ตายเด้
แมนอยู่ ปลาหาเห็ดเด้อพี่น้องผุนปลาหาเห็ดเห็ดเพิงไหม
อืม
เห็ดเพิงท่ามเฮาเห็ดเพิงอัน
อันดอกเหลืองๆกันบ่
แมนดอกเหลืองๆ ความน้ำนี่ละไปแต่กี้ช่วงหน้าแล้งมันก็ขาดเนาะ ย้ายม่องย้ายม่องคือกบ โอ้บรรยากาศดีเนาะ เย็นสบาย ชมวิว พาแม่ เอฟ ซี ชมวิว ลมเย็นสบาย เอาไปเบิ่งหยัง อยากอยากว่าหอยจูบเนาะ อยากกินบักหอยจูบไหมพี่แต๋ว แน่นบ่ ว่าอยากเอามือจุ่มน้ำนะ <laughs> มันสิบนอกโลก <laughs> คนเองตะปูงามน้ำ ว่ามีเกาะเลย งุ้มงุ้มงุ้มกับงุ้ม ย้ายที่ใหม่อีกแล้ว มองนี่เล่นบ่ได้ค่ะมิแต่เห็น ไปเล่นที่เดิม เตรียมย้ายสถานที่อีกแล้ว รถ รถขนเสบียงค่ะรถขนเสบียง รถนี่คือรถขนเสบียงค่ะ ไม่ไงไพ่ไปน้ำก้นขนเสบียง หลายพันนี่เดี๋ยวก็เข้าบ้านเฮาเลยไม่ไงไพ่ ครับเข้าบ้านเฮาเลย
ตกหลงทาง ลงทางเสียเวลา
หลงทางหลงทางเลยก็กลับไปรออยู่ที่บ้าน ย้ายจากวังทะลุไปหมองไม้อีกแล้วไปเล่นหมองเก่าแม่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ